ถึงแล้วครับผาศักดิ์ แม่น้ำสงครามนะครับ จังหวัดสกลนครเดี๋ยวเรา เดินพาไปดูบรรยากาศข้างล่าง บรรยากาศข้างล่างสวยดีนะครับ ข้างล่างไกลมากนะครับเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับข้างล่างครับเพราะเดินทางไกลมาก ครับบรรยากาศข้างล่างสวยมากเลยครับ ดูคน ทุกทั่วสารทิศครับมาเที่ยว แม่น้ำสงคราม สูงมากครับจากข้างบน ผมเดินทางมาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ นี่ครับไกด์นำเที่ยวครับบอมน้อยสายแดนนะครับ add เฟซบุ๊กได้นะครับ ไกด์นำเที่ยวพาไปทุกที่ทุกทางเลยวันนี้ปีหน้ามาก็ไม่ได้ไปแล้ว ได้เมียแล้ว ลงไปอยู่ดูบรรยากาศข้างล่างนะครับ สวยมากเลยครับ มาถึงแล้วครับ ข้างล่างโหกว่าจะมาถึง เดินเพื่อนๆนะครับ ถนนจะมีที่เช่าห้องยางห่วงยาง มี เอฟ ซี รู้จักพี่ด้วยนะ เอ้า พี่พี่มาครับนะเร็ว เร็ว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 มาครับนะ ทางนู้นคนเยอะกว่านะครับ มีร่มมีอะไรให้เช่าด้วย บรรยากาศข้างบนสูงมากครับ ใช้เวลาเดินทางลงมา ยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็โพดเนาะ น่าเที่ยวหรือเปล่าครับบอม เชิญชวนเพื่อนมาเที่ยวเร็ว เร็ว ชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้านเราหน่อยเร็ว อายครับ บรรยากาศลมเย็นมาก วันนี้ไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำมาครับไม่กล้าลง แค่นี้ก็ดีใจครับ เอฟ ซี นี่กำลังลงมาครับ สามสี่นางพวกก้อนบ่ พวกไอ้ลูกเยจิมบ่ ลงมาลาลงมาเร็วๆ เนี่ยลัดลงมาเลยเนี่ยมือตุดลงมาเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ duyduy รายงาน